สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของราคามันสำปะหลังกันนิดนึงนะครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำคลิปนะครับโดยการแจ้งในส่วนของราคามันสำปะหลังที่ท่านผู้ชมนะครับ ซื้อขายในบริเวณโซนที่ท่านผู้ชมอยู่นะครับ ราคาที่แจ้งนี่เป็นราคาโดยประมาณนะครับ เพราะฉะนั้นราคาที่แม่นยำที่สุดก็คือเป็นราคาที่ท่านผู้ชมช่วยกันแจ้งมาขอบคุณหลายๆท่านที่แจ้งมานะครับแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับคลิปนี้ที่แจ้งราคาใต้คอมเมนต์ของเอ่อมันในพื้นที่ท่านมานะครับ ในส่วนของสถานการณ์ราคามันในช่วงนี้นะครับสองสัปดาห์ที่แล้วราคาร่วงลงมาแรงตอนนี้หลายๆพื้นที่ก็เริ่มนิ่งนะครับบางพื้นที่ก็มีสลับขึ้นมาบวกขึ้นมานะครับเนื่องจากที่ผ่านมามันออกเยอะนะครับ มันออกเยอะแล้วทีนี้ปัญหาหลักก็คือโรงตากนะครับไม่ตากนะครับลานตากนะครับไม่ได้ตากมันแห้งนะครับทำให้มีหัวมันสดเข้าสู่โรงแป้งเป็นจำนวนมากนะครับ ก็เลยทำให้มันล้นโรงแป้งแล้วก็ราคาก็ร่วงลงมานะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนิดนึงนะครับว่าราคาแต่ละพื้นที่เป็นเท่าไหร่นะครับย้ำว่าราคานี้อาจจะไม่ตรงกับโซนที่ท่านผู้ชมอยู่เป็นราคาโดยประมาณนะครับในแต่ละจังหวัดนั้นๆเป็นข้อมูลที่ได้มาจากหน่วยงานสมาคมที่เกี่ยวข้องและก็ข้อมูลที่ท่านผู้ชมแจ้งมานะครับก็เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันในส่วนของราคาแต่ละพื้นที่นะครับ ฝากไว้นะครับท่านผู้ชมในส่วนของฮอร์โมนเสริมนะครับล้นไร่นะครับหนึ่งซองฉีดได้ยี่สิบไร่นะครับ ก็ ตั้งแต่ที่ส.เกษตรวันหยุดนำมาแชร์นำมาประชาสัมพันธ์โฆษณาต่อก็ปรากฏว่ามีท่านผู้ชมหลายๆท่านสนใจแล้วก็สั่งซื้อเข้ามานะครับแล้วก็หลายๆท่านทดลองใช้แล้วได้ผลก็มีสั่งซื้อเพิ่มนะครับเป็นฮอร์โมนเสริมนะครับท่านผู้ชมใช้ควบคู่กับ ปุ๋ยเคมีธาตุหลักโดยทั่วไปนะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่มันประมาณเดือนหนึ่งที่เขาต้องการจะ แตกใบแตกกิ่งเพื่อที่จะคลุมหญ้าได้นะครับก็ แนะนำให้ทดลองใช้ดูนะครับได้ผลนะครับปกติซองละหกร้อยบาทสั่งซื้อตรงนี้สี่ร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อรวมกลุ่มกันมาซื้อนะครับท่านผู้ชมก็จะถูกนะครับหนึ่งกล่องขึ้นไปสิบซองก็ตก ซองละสามร้อยห้าสิบนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับขอบคุณล้นไล่ที่สนับสนุนนะครับ ทดลองใช้แล้วได้ผลนะครับก็มามาแนะนำต่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของราคามันนะครับราคามันที่ ท่านผู้ชม อาจจะสนใจนะครับแต่ย้ำออกตัวก่อนนะว่าเป็นราคาที่ เป็นราคาโดยประมาณและก็ราคาโดยเฉลี่ยแต่ละพื้นที่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับนครราชสีมานะครับ ราคา ปัจจุบันนี้นะครับอยู่ในช่องหมายเหตุนะครับราคาปัจจุบันส่วนราคาช่องแรกเป็นราคาเปรียบเทียบกับราคารอบก่อนนะครับ โคราชอยู่ที่สามบาทสามสิบถึงสามบาทเก้าสิบนะครับตรงนี้เป็นราคาภาพรวมโดยเฉลี่ยเนื่องจากว่าโคราชเนี่ยมีพื้นที่ ในการปลูกมันเยอะแล้วก็มีโรงแป้งเยอะนะครับราคาย่อตัวลงมาจากสัปดาห์ที่แล้วประมาณ ห้าถึงสิบ สตางค์นะครับในส่วนของจังหวัดนครราชสีมานะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีการขยับขึ้นนะครับ อุดรธานีสามบาทยี่สิบห้าถึงสามบาทหกสิบห้าอุดรธานีนี่มีสัญญาณบวกนะครับ ก็หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วราคาร่วงลงไปแรงนะครับก็ปรากฏว่าหลังจากนั้น พอสถานการณ์เริ่มคลี่คลายก็ราคาก็เริ่มบวกกลับขึ้นมานะครับ ขอนแก่นนะครับสามบาทยี่สิบถึงสามบาทเจ็ดสิบนะครับ นี่คือราคามันรวมนะครับท่านผู้ชมขอนแก่นก็ยังคงที่นะครับขอนแก่นนี่ขึ้นสัปดาห์ที่แล้วเริ่มมีสัญญาณบวกตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับเนื่องจากว่ามันเริ่มที่จะ ออกน้อยแล้วในส่วนของมันที่เข้าโรงแป้งนะครับมหาสารคามสัปดาห์นี้สามบาทสามสิบถึงสามบาทสี่สิบนะครับ ก็ย่อลงมาจากสัปดาห์ที่แล้วประมาณห้าสตางค์นะครับในส่วนของมหาสารคาม สกลนครนะครับสามบาทสามสิบถึงสามบาทเจ็ดสิบนะครับ สกลนครยังคงที่นะครับกาฬสินธุ์สามบาทสี่สิบถึงสามบาทแปดสิบกาฬสินธุ์บางจุดเริ่มมีสัญญาณบวกขึ้นนะครับเนื่องจากมันเริ่มที่จะ มันเริ่มที่จะเข้าโรงแป้งน้อยแล้วนะครับก็เริ่มมีสัญญาณบวกขึ้น ชัยภูมิสามบาทหกสิบถึงสามบาทเก้าสิบชัยภูมิหลังจากสัปดาห์ก่อนร่วงลงไปแรงตอนนี้ก็มี มีบวกขึ้นมาบ้างแล้วนะครับห้าถึงสิบสตางค์นะครับก็สถานการณ์น่าจะเริ่มค่อยๆคลี่คลายแล้วแต่บางพื้นที่ก็ยังลงต่อนะครับท่านผู้ชม สถานการณ์มันช่วงนี้มีปัจจัยแทรกนะครับซึ่งไม่เหมือนกับในปีที่ผ่านมาก็คือ โรงตากนะครับไม่สามารถที่จะตากมันได้ลานตากมันนะครับลานตากมันเส้นไม่สามารถที่ตากมันได้ทั้งนี้เนื่องจากว่าราคามันเส้นเนี่ย ถูกเมื่อเทียบกับในส่วนของหัวมันสดนะครับ ส่งผลทำให้ พี่น้องที่ทำลานแต่ก่อนจะทำมันตากก็จะมีมันส่วนตรงเนี้ยที่ ถูกดูดไปจากชาวไร่นะครับเอาไปตากในลานก็กลายเป็นว่าไม่ตากแล้วเอามาส่งที่โรงแป้ง ส่งผลทำให้ ในส่วนของ หัวมันสดเข้าสู่โรงแป้งเยอะนะครับทำให้ราคาร่วงลงนะครับทั้งทั้งที่ในส่วนของแป้งมันสำปะหลังราคายังทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับ มาดูจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สัปดาห์นี้ยังเป็นสามบาทห้าสิบถึงสามบาทเจ็ดสิบนะครับ อุตรดิตถ์สองบาทแปดสิบถึงสามบาทนะครับ ชัยนาทสองบาทเก้าสิบนะครับ เพชรบูรณ์สองบาทเจ็ดสิบ อำนาจเจริญนะครับสามบาทห้าถึงสามบาทสิบห้าสตางค์นะครับนครสวรรค์สองบาทห้าห้าถึงสองบาทเจ็ดสิบ ราชบุรีสองบาทหกสิบนี่ครับนี่เป็นราคาโดยประมาณนะครับ จะเห็นว่าราคาโซนภาคเหนือกับภาค กลางเนี่ยราคาค่อนข้างจะต่ำนะครับต่ำกว่าสามบาทนะครับในส่วนของ มันรวมนะครับ ชลบุรีนะครับเดี๋ยวดูชลบุรีตรงนี้สามบาทสิบถึงสามบาทสิบห้าเออสามบาทสามสิบห้านะครับดูช่องนี้นะครับชลบุรีสามบาทถึงสามบาทสิบถึงสามบาทสามสิบห้าราคาคงที่นะครับ ระยองก็ราคายังคงที่อยู่นะครับสามบาทยี่สิบถึงสามบาทสี่สิบนะครับ ในส่วนของจังหวัดระยอง ฉะเชิงเทรานะครับสามบาทสามสิบถึงสามบาทหกสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ จันทบุรี สามบาทสามสิบห้าถึงสามบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ปราจีนบุรีนะครับ สามบาทยี่สิบถึงสามบาทสามสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ สระแก้วสามบาทยี่สิบถึงสามบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับนี่คือราคาภาพรวมนะครับ ย้ำว่าราคาที่แม่นยำที่สุดก็คือท่านผู้ชมช่วยเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการแจ้งข้อมูล ราคาในโซนที่ท่านผู้ชมขายได้มานะครับจะได้แลกเปลี่ยนกันนะครับ ลพบุรีสองบาทเจ็ดสิบนะครับ ราคามันแถวภาคกลางราคาค่อนข้างจะต่ำอย่างกาญจนบุรีท่านผู้ชมแจ้งมาราคาต่ำมากนะครับสองบาทสี่สิบถึงสองบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมแต่ในโซนกาญจนบุรีลพบุรีนะครับโซนนี้โซนภาคกลางเนี่ยราคาค่อนข้างจะ คือเป็นราคา ที่ไม่มีการถอยดินไม่มีการหักนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นราคามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือไม่ใช่ราคาที่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้ดูดีแล้วหักดินเยอะนะครับ อุบลราชธานีสามบาทถึงสามบาทสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็นครพนมสามบาทสิบถึงสามบาทสี่สิบสตางค์นะครับก็ถือว่าเป็นราคามัน ที่ มีแนวโน้มหลังจากที่ลงไปแรงนะครับบางพื้นที่ก็เริ่มที่จะนิ่งแล้วก็มีสัญญาณบวกขึ้นมาแล้วด้วยบางพื้นที่ก็เริ่มบวกแล้วนะครับอย่างแถวอุดรเออขออภัยอย่างแถวอุดรตอนนี้มันเริ่มที่จะซาลงแล้วก็มีการเร่งที่จะ ระบายมันไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ราคาก็เริ่มที่จะไต่ขึ้นมาบ้างแล้วในบางพื้นที่นะครับในขณะที่บางพื้นที่ก็ยังต่ำอยู่นะครับย้ำว่าที่ราคามันลงตอนนี้ เนื่องจากมันเข้าโรงแป้งเยอะนะครับมันไม่เข้าลานตากนะครับลานตากตากไม่ได้ตากแล้วไม่คุ้มนะครับส่งผลทำให้ มันเข้าโรงแป้งเยอะนะครับ ก็เลยทำให้ในส่วนของโรงแป้งลงราคานะครับ แต่ตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มที่จะคลี่คลายแล้วก็ต้องไปลุ้นนะครับสัปดาห์หน้าตั้งแต่วันอังคารนี้นะครับจะมีในส่วนของ พายุฤดูร้อนนะครับเข้ามาน่าจะส่งผลทำให้มันสำปะหลังออกเยอะพอสมควรนะครับแน่นอนก็อาจจะทำให้ราคามันเนี่ย ดีดลงอีกได้นะครับถ้ามันออกเยอะอีกในช่วงนั้นนะครับ ก็ก็เป็นข้อมูลนะครับท่านผู้ชมถ้าใครที่กำลังจะขุดก็รออีกสักนิดนึงนะครับมีหลายๆท่านถามมาในเรื่องของราคามันนะครับว่ามีโอกาสที่จะขึ้นอีกไหมนะครับ ช่วงปลายเมษายนก็ยังยืนยันนะครับว่ามีโอกาสที่จะขึ้นได้นะครับถ้ามันออกน้อยแล้วแล้วก็ในส่วนของ ตอนนี้ โลมันเส้นไม่มีการตากนะครับ เพราะฉะนั้นก็แน่นอนนะครับ มันเข้าโรงแป้งเยอะนะครับ ก็รอสถานการณ์เริ่มคลี่คลายก่อนนิดนึงนะครับท่านผู้ชมอาจจะสักประมาณ เมษาค่อยขุดก็ได้นะครับช่วงนี้น่าจะเริ่มมีฝนมาแล้วในช่วงสัปดาห์หน้าที่จะถึงนะครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับทั้งทางด้าน YouTube แล้วก็ ทางด้าน Facebook นะครับตอนนี้ Facebook ก็เริ่มมาแรงนะครับท่านผู้ชมก็ มียอดติดตามเพิ่มขึ้นประมาณวันละพันคนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่านที่ให้การสนับสนุนในส่วนของส.เกษตรวันหยุดนะครับ ในส่วนของสารเพิ่มประสิทธิภาพบนไร่นะครับ ก็ เนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมเห็นในรูปนี้นะครับจะเห็นว่าในส่วนของ มันประมาณเดือนสองเดือนนะครับก็ใช้ฮอร์โมนเร่งเพื่อที่จะให้เขาคลุมหญ้าได้นะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ไม่มีฝนเท่าไหร่ฝนตกมาครั้งเดียวก็มันก็เจริญเติบโตได้แล้วก็ กำจัดหญ้าได้ง่ายนะครับช่วงนี้ไม่เหมือนกับช่วงหน้าฝนหน้าฝนนี่หญ้าจะขึ้นเร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ใช้ฮอร์โมนฉีด ในการเร่งการเจริญเติบโตของเขาได้นะครับก็จะทำให้ มันสำปะหลัง คลุมหญ้าได้ง่ายขึ้นที่สำคัญไม่ได้ใช้เฉพาะตัวเดียวท่านผู้ชม ไม่ได้โฆษณาเกินจริงนะครับก็คือใช้ควบคู่กับ ธาตุหลัก เอ็น พี เค นะครับตัวนี้ก็เป็นธาตุเสริมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ